ใส่เลยลูก
Da drauf.
เอานั่นน่ะให้ที่หนีบอ่ะ <laughs> ห้ามล่วงนะอันนะ เออปาด อันนี้ จะกินอะไรบ้างเอาไป อย่างละเล็กละน้อยเพราะเรากินไม่ทัน ว่าแล้ว <laughs> อันหยิบใส่เลยลูก แล้วก็เห็นเฉียน ตีไหนตีสิ
Ah.
กันอุ่นกันเนาะ ชึบ <laughs> โอ้หันก้นมันดูสิลูก อันนี้ เอาออกอันนี้กินไม่ได้ แกะ เอาอีกต้นใหญ่ๆ
So ein?
เออ Liebe das ja. ปาดฝั่งนี้ลูก เออยกก้นมันขึ้น ไม่ โอ้ ตึงนะ เคาะใส่โอ้ นี่ มีอีกนี่ อันนี้ถอนต้นมันเลยนะ มันจะแก่แล้วเนี่ย ผักกาดหิน ตัดก็ได้อันนะ ตัดเอาลูก ตัด เออ ตัดเยอะๆเลยมันไอ้นี่ ตัดเอามาหมดเลยนี่มันจะแก่แล้ว ตัดเอามาหมดนะ เยอะมาก ยังมีผักชีอีกนะอันนะเอาวางไว้นี่นะลูกนะ เอาวางไว้นี่เนี่ยผักชีตรงเนี้ย มาดึงเอาเลยนะ เนี่ย ชี ดึงเอาจากต้นมันนะอันนะดึง สารพัดผัก กินกับส้มตำ เป็นยังไงมั่ง
Die müssen noch ein bisschen länger.
Okay.
Sind noch nicht knusprig.
Joni, gleich. Gleich, Jon.
Porn, hast du noch so ein Steak?
Wo, welche?
Das wo Jonas
Ja, ich mag noch einer für dich.
Du auch gleich.
อร่อยไหมคุณ
Wohin?
Ja.
Ist ja noch da.
Danke.
สวัสดีจ้าพี่น้อง Hello everyone มาจ้าพี่น้อง Today grilled fish, chicken, papaya salad มาพี่น้อง ผัก ผักบักใหญ่ Vegetable from garden มาละมาจ้ากินกับหลานใหม่นิกจ้ะอันน่ะ <laughs> เห็นบ่คักพี่น้อง มันแคบ มาจ้าหลานสาวอันนะ กิน catfish ปลาดุกตัวบักใหญ่ นำสองคนหน้าร้าน Jonas and Marlon, they eat already. So we need plate here. Only for us. คุณกับพ่อกับอันนั้นกินแล้วจ้ะ ก็เลยไล่หนีเพราะว่าทางนี้ต้องการที่นั่งเนาะ <laughs> เอามาพี่น้อง โอ้ยแมงวัน น่าหยิบเอาได้ละผัก โอ้ยสะเทือนสะเทือนวงการแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดวะอย่าจำแห้งเด้อล่ะกล่องเฮาสะเทือน Kamera wackelig. Nicht so stark drucken.
Mhm.
Let's just อืมโอ้อืม
Hm.
<laughs> อืมกล้องเขาเอียงบ่ว่าอันนะ
Hm?
กล้องเขาเอียงเลยคำว่า
Ja.
<laughs> กล้องเอียง
<laughs>
<laughs> กินแบบเอียงเบิ่งแบบเอียงนะพี่น้องอืมอ๋อ Spicy เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด not spicy. มักส้มตำร้านสาว She really likes papaya salad. Sausage ฮอทดอกฝรั่งใช่อืม ไม่อร่อยอ่ะอันนั้น
อร่อย
อร่อยอ่ะ พูด ก็อร่อย ปลาดุก อากาศดีแฮงพี่น้อง Nice weather. เอากระดาษทิชชู่รองจานลูกมันจะได้ไม่ดำ เออ นี่มันดำมาให้น้าด้วย โอเค เสือหิวเนาะ เผ็ดนะ ไม่อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยเหรอ
มาไม่เผ็ด
แจวบอง พูดจริงๆ หรือว่ามันอร่อย
อร่อยๆ
อร่อยจริง
อร่อยจริง
ๆ มึงย่องหน้ามึงเลย อันหน้า
Ich hab das schon mal gegessen.
ฝรั่งบอกอร่อยจริงๆ She said very good. I asked that you just joking or not. She said no, it's very good. <laughs> The chili pasta. Because it's stinky a little bit. อะไรล่ะ โอเคอ่ะ ใหญ่เนาะ กินสองคนบ่เบิด โอ้ เผ็ด
โอ้
เผ็ด โอ้ น้ำมัน อ๋อ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามแม่ขุนเดชเนาะพี่จ้า เบิ่งพอหอมปากหอมคอแล้วก็สิกินต่อ So friend, we eat more. Thank you so much for watching. See you next clip video เด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า